อ้าวสวัสดียามเช้าครับ วันศุกร์ที่สามสิบกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ แปดโมงสี่สิบสามนาทีครับตามเวลาประเทศเกาหลีครับประเทศไทยคง ที่ประเทศไทยก็ประมาณหกโมงสี่สิบสามครับวันนี้เหมือนเดิมครับ เรามาคนเดียวครับผมมาคนเดียว นี่ครับ เรามายกหอมครับใส่สายพานครับ แล้วก็ไปยกใส่กระบะรถไถครับ กระบะรถไถแล้วก็ออกไปเทครับเทให้อาจุมาแกะครับ เที่ยวละห้าสิบเที่ยวละห้าสิบกระสอบครับให้อาจุมาแกะ วันหนึ่งก็ยกออกไปประมาณสองร้อยลูกครับ แล้วให้จุมาแกะครับแกะเสร็จก็ยกเข้ามาเรียงฝั่งนี้ครับนี่ฝั่งฝั่งนี้คือเสร็จแล้ว เหลือฝั่งนี้ฝั่งเดียวครับ ยกออกไปเที่ยวละห้าสิบวันหนึ่งก็ประมาณสองร้อยลูกครับ อาจุมาแกะเสร็จแล้วก็กรอกครับกรอกกรอกใส่ถุงนี่แหละครับ เสร็จแล้วก็ยกมาเรียงไว้ที่นี่เหมือนเดิมฝั่งนี้ครับ นี่ครับเวลาเรา เวลาเรายกนี่ครับเมื่อกี้เราเอามาเรียงเที่ยวหนึ่งใช่ไหมครับห้าสิบกระสอบ เวลาเราเอากลับไปเราก็จะเอาฝั่งนี้ไปอีกห้าสิบกระสอบ แล้วก็ไปเอากลับมาอีกห้าสิบวนเวียนอยู่อย่างนี้ครับ ก็ทำไปด้วยกรอกไปด้วยครับรออาจุมาอาจุมาอาจุมากรอกเร็วก็ได้มาใส่เร็วครับ ก็ในนี้ร้อนครับร้อนมากเลยอากาศอบอ้าว ฝุ่นครับทั้งฝุ่น มาคนเดียวครับ ทำงานกับลูกชายเท่าแก่ สองคนครับลูกชายเท่าแก่เป็นคนขับรถไถให้ช่วยยกข้างหน้าครับผมอยู่ยกใส่สายพานนี่ครับ เจ็ดวันแล้วครับมาที่นี่เจ็ดวันก็ โอเคถามว่างานหนักไหมหนักมากแต่ก็ ทำได้ครับเพราะว่าอยู่ในเกาหลีมาสี่ปี ประสบการณ์ก็โอเคครับถ้าไม่มีความอดทนก็ไม่อยู่เกาหลีได้ถึงสี่ปีแล้วครับ นี่ครับกระสอบหอมก็ประมาณ สิบห้ายี่สิบโลครับประมาณนี้ครับอาจจะเกินมากระสอบก็อาจจะสามสิบ แล้วแต่ครับนี่ครับกระสอบหอมฝั่งนี้คือยังไม่ได้แกะครับนี่ครับ คือฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้แกะเสร็จแล้วครับแกะเสร็จแล้ว อาจุมาอาจุมาคัดอยู่ข้างนอกแกะอยู่ข้างนอกนู้นครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลูกชายเท่าแก่จะอยู่ข้างหน้าครับยกใส่กระบะนี้ไว้ ลูกชายเท่าแก่มาอยู่ครับ วิ่งไปเอาน้ำครับ ก็เลยยกยกรอครับเนี่ยยกสายสายพาน นี่ครับฝั่งนี้เราแกะเสร็จแล้วฝั่งซ้ายครับ ไม่ทราบประมาณได้ครับตอนลืมนับว่าหอมในนี้มีประมาณเท่าไหร่น่าจะถึงพันกระสอบ ประมาณนี้ครับน่าจะถึงพัน ยกคนเดียวมาหกวันแล้วครับนี่ครับ นี่ใช่หมดเลยครับยกคนเดียวครับ ยกคนเดียวหมดเลย ก็ ธรรมดาครับงานคือเงิน อยากได้เงินต้องทำงานครับสู้ไหวครับสู้ได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคนทางบ้านหรือพี่น้อง โอเคครับยังไหวสู้ได้ งานคือเงินครับธรรมดาครับ ในเกาหลีงานไม่มีงานสบายครับ อยากสบายก็คือนู่นครับไปกงสุลครับ ไปรายงานตัวกลับบ้านครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปให้ดูอาจุมาแกะอยู่ฝั่งนู้นครับ นู่นอาจุมาแกะอยู่ฝั่งนู้นครับ ลูกชายต้องแกะไปเอาน้ำอยู่ บรรยากาศดีครับติดทะเลครับ นี่ครับ น้ำกำลังลงครับ นี่ครับน้ำกำลังลงนี่ครับดินนะครับมองไป น้ำกำลังลงครับ เดี๋ยวไปจุมาแกะในครับร้อนครับ